กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพวันนี้เนี่ย เราออกสวนตั้งแต่ดึกเลยนะครับบรรยากาศดีมากตอนนี้ เปิดน้ำก่อน นี่เปิดน้ำให้อินทผลัมมานะ นี่อายุ ปีกว่านะครับนี่ปีกว่า เราใส่น้ำสี่ทิศเลย เราเพิ่งใส่ขี้ไก่ใหม่ ตัวนี้อีกเอ่อปีนี้นี่ ผ่านปีนี้ไปเนาะจะเป็นปีปีที่สอง ปีที่สามก็คือมกราหน้านะครับมกรากุมภาหน้านี่ ก็ปีหกเก้าก็จะออกลูกนะ ไอ้กับอินทผลัมนี่มันชัวชัวอยู่นะครับ ถ้าเป็นบาฮีนะ บาฮีก็คือสีเหลืองนั่นเอง ก็จะออกได้ตามฤดูกาลมากเลย ตัวนี้ก็สีทิศเหมือนเหมือนกันตัวที่ ได้ <coughs> อันนี้สงนิดหน่อยก็คือมะกอนะครับมะละกอปกติเขาจะ เขาจะชอบแดดนะครับเราจะ เราจะ ใส่พวกต้นไม้แบบนี้ใกล้ไม่ได้ มันจะ ถ้าอยู่ทิศเดียวกันมันก็จะหนีนะครับแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยอายุเขาไม่ไม่ไม่ทนไม่นานนะนะ แป๊บเดียวก็ตายแล้ว เพอเพอปีนี้แหละออกลูกครั้งเดียวตายเลย เออคงไม่มีปัญหาเขาหรอก แล้วอีกอย่างเขาก็จะสูงกว่าต้นมะกออยู่แล้วนะครับ ในมุมของโอ้โหคิดถึงด็อกเตอร์เลยกับคุณอินพานะ ก็คือ องุ่นนั่นเองผมว่านี่เป็นป่าแน่นอนเลยเพราะว่าตัวตัวจริงมันตรงนี้นะครับมันตาย ต้นใหญ่มากท่านด็อกเตอร์ให้มาตัวนี้นี่เอ่อตัวจริงก็น่าจะเหลือนะข้างบนนี่คนละสีเลยข้างล่างนี่เป็นตัวป่าเราจะเอาไว้ แล้วเราก็จะทำ ทำราวให้นะ นี่เรา กะใส่น้ำเต็มที่เลย ฝุ่นก็เพิ่งใส่นะครับเดี๋ยวจะเอาขี้วัวมาใส่อีกอยู่ ขี้ไก่นี่คงคงจะไม่ใช่ คนเออสิ่งที่เขาชอบมั่งดูดูแล้วนะ เดี๋ยวก็จะโยกไอ้ไอ้ตัวนี้มาไว้ใกล้ๆก็เหลือสี่ต้นนะครับหนึ่งสองสามสี่โอเค วันนี้นี่มาแบบสดชื่นเลย อินทผลัมที่เป็นพัน พันเนื้อเยื่อนะครับพันเนื้อเยื่อนี่ยังเหลืออยู่ฝั่งนี้นี่สามต้น ฝั่งนู้นเจ็ดเป็นสิบพอดีนะครับแต่ก่อนก็มีสี่นะครับย้ายจากตัวนั้น มาไว้ตรงนี้ ตายเรียบร้อย <laughs> ขาดทุนไปต้นละสองพันกว่านะตอนนี้ ทีนี้ต้นนี้นี่ เราเพิ่งทุบทุบแบบนั้นนะไอแต่ก่อนเราเอาไว้ในวง วงปูนนะเราทุบเนี่ยให้คนงานทุบแล้วก็มา ทิ้งรองไอ้นี่เพราะว่าผมดูแล้วเนี่ย <coughs> เอาไว้ในวงปูนนี่มันโตช้า ตัวนี้นี่มันสองปีกว่าแล้วปกติปีนี้ จะต้องออกลูกนะ เออเขาโตช้าก็เลยทุบบ่อแล้วก็จะทำเนินให้เขา แล้วก็แล้วน้ำเราก็ยังไม่ได้ทำเลยเนี่ย มันแตก มันยังใช้แบบเดิมอยู่ ปกติต้องทำสี่ทิศนะครับ เดี๋ยววันนี้แหละ <laughs> พอมีเวลาว่าง ผมก็ไปตัดหญ้าให้กับหลังบ้านอยู่ตลอดตอนนี้ ของตัวเองนี่ไม่ค่อยได้ดูแล ต้องทำเนินแบบนี้นะครับ แบบนี้ เพียงแต่ว่าเวลาเราใส่มูลขี้ไก่เสร็จแล้วเราควรจะกลบบ้างนะครับ เอ่อ แล้วก็เป็นการทำเนินไปในตัว พอมันโตเต็มที่เนินก็จะได้รูปเลยนะครับ จะได้รูปเลยก็ ก็เหมือนกับตัวนี้นะครับนี่ ทีนี้ใส่ขี้ไก่แล้ว ถ้าคนงานมา ก็จะเอาวางดินทับขี้ไก่พวกนี้ทำเนินไปเลย แต่ถ้าคนงานไม่มาเรานี่แหละจะทำนะ แต่เรายังไม่ว่างตอนนี้ ส่วนที่ดินแปลงของพี่แดงเนาะที่เราขายพี่แดง ต้นไม้สวยนะครับ ข้างในนี่สวย เพราะว่าน้ำระบบน้ำผมก็เปิดให้ มันก็ทั่วถึงอยู่ ต้นทุเรียนแกก็ยังเหลือนะครับ แต่หญ้านี่เห็นทนายนง มาแจ้งผมอยู่นะว่าให้ช่วยตัดหน่อย ผมเองก็ให้เขาหาคนงานมาผมยาก คือผมนี่งานเยอะมาก แต่ผมจะมาดูให้อยู่นะครับ ถ้ามีคนตัดจริงก็อาจจะได้ตัดให้ แล้วก็ มาดูระบบน้ำในแต่ละต้นให้มัน ครบนะครับ ดูดูปีนี้ของพี่แดงจะสวยนะครับ เพราะว่าระบบน้ำผมต่อให้อย่างดีแล้ว เราไปดู สระว่ายน้ำกันนะครับ นี่เป็นไฮไลท์เลย ของวันนี้ หลังบ้านมากรีดยางนะครับ วันนี้นี่เป็นวันกรีดนี่ เปิดอยู่ต้นนี้นี่ได้ไวมากนะครับนี่ ดู กรีด วันเดียวเกือบเต็ม เกือบเต็มเลยเนี่ยนี่เกือบเต็มกระปุกแกเลย ต้นนี้นี่ได้สามกระปุกแล้ว ตัวอื่นเพิ่งได้หนึ่งนะครับ <laughs> เพิ่งได้หนึ่ง ตัวนี้เนี่ยได้หนึ่งได้หนึ่งตัวที่สองเพิ่งได้นิดเดียว ตัวนั้นตัวที่สี่แล้ว ก็ต่างกันอยู่นะครับ ช่วงนี้เปิดน้ำ เปิดน้ำก็ดีต่อมะริดนะครับ นี่ต้นมะริดนี่ ผมซื้อมาต้นละร้อยแปดสิบบาทนะครับนี่ เพื่อที่จะเอามาไว้ริมสระว่ายน้ำ แล้วอาจารย์จะได้ตัดยางออกหมดยางนี่มันผัดใบนะครับ ใบมันจะหล่นลงในสระว่ายน้ำ ต้นมะลิเราก็เลยปลูก เอ่อไว้ล่วงหน้า เอาไว้ล่วงหน้าก็คือปลูกแต่เนิ่นๆนั่นเอง อีกสักปีสองปีก็น่าจะสูงขึ้นแล้ว แรกๆเราอาจจะได้ ใช้สแลนมุงนะครับ มะลิเกิดขึ้นโตขึ้น เราถึงจะได้เอามะลินี่เป็นหลัก อะไรลูก เห็นรถเข็นก็งง ก็ล้อมๆอยู่นะครับไอ้ไอ้ที่เล็กก็ยังเล็กอยู่ ฝั่งนู้นก็เหลืออยู่ต้นเดียวนอกนั้นตายนะ ก็พอสมควรครับอาจจะเอาหลายๆสิ่งหลายอย่างใส่กันนี่มาดูสระว่ายน้ำ แสนแรกผ่านไปนะครับ <laughs> ผมก็นึกว่าจะร้อยตาราง ร้อยตารางเมตรเราจ้างเหมานะครับเท โดยการเราอยู่ห่างพื้นที่ที่จะใช้ ซี แพ็ค ที่รถปั่นนะครับเราก็เลยผสมในอ่างปูน คนงานก็มาทำวันละหกคน เขาเหมาตารางเมตรละร้อยนะครับนี่ไม่เกี่ยวกับเทคานนะครับเทคานก็ตารางก็ก็เมตรละร้อยเหมือนกัน เทคานนี่ผมหมดไป สี่พันแปดร้อย นะครับ ตัวนี้นี่ผมก็นึกว่าหมื่นเดียวจ่ายไปก่อนหมื่นหนึ่งเดี๋ยววัดค่อยเอาใหม่ พอมาวัดเมื่อวานนี้เขามาชวนวัดได้ร้อยสี่สิบเก้าตาราง ตารางเมตรนะครับก็แสดงว่าติดหนี้เขาอยู่ สี่พันเก้าร้อย ก็บอกว่ามีเงินก่อนค่อยให้ <laughs> ทำท่าจะเบี้ยวแล้วกรมแรงงานจะมีปัญหาแล้วตอนนี้ ก็ไม่เป็นไรนะครับเรา เราได้เงิน YouTube ไปปลายเดือนเราก็จะจ่ายเขา ส่วนการจะทำต่อไปนี่คือเหล็กที่เราฝังไว้เพื่อก่อกำแพงนะครับเราจะก่ออิฐตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ก่ออิฐฝากนี้ขึ้นมา เราก็จะเทให้เหล็กนี้อยู่ข้างในแต่เราจะมีแผ่นไวเลสมา มามาผูกติดอยู่นะครับรวมทั้งเหล็กเส้นด้วย ความจริงถือว่ารับน้ำหนักเยอะไหมเพราะเราก่อกำแพงเสร็จนะครับ เราก็จะใช้ดินใส่ข้างนอกนี่แบบอัดแน่นแช่น้ำไปเรื่อยๆในในความสูงและด้านนี้ก็สูงแค่หกสิบเซนติเมตรเองนะครับ คือพูดง่ายๆคือน้ำลึกแค่หกสิบ อ่านี่นี่นี่ถ้าปล่อยน้ำจนล้นนะผมคิดว่าจะปล่อยให้ประมาณเหมือนล้นนั่นแหละมันจะสวยดี เพราะฉะนั้นนี่ น้ำก็จะไม่ได้ดันเยอะ คือเราจะถมดินเกือบเกือบถึงระดับของ ของกำแพงเลยนะครับ <coughs> ส่วนลึกคือฝั่งนี้นะครับก็จะลึกสุดอยู่ที่เก้าสิบเซนติเมตรนะครับ เก้าสิบเซนติเมตรยังไม่ถึงเมตร <laughs> สำหรับ เด็กที่ ที่จะฝึกว่ายน้ำด้วยก็จะลงมาข้างล่าง ลงมาตรงจุดที่มันมันลึกหน่อยนะ ส่วนเด็กเล็กๆก็จะอยู่บนเนินนู่นแหละที่ หกสิบเซนเนาะเออประมาณนั้นเขาก็เล่นส่วนสไลเดอร์ไม่รู้จะตั้งตรงไหนหรอกยัง <laughs> ยังหาเงินไม่ได้เดี๋ยวคิดไม่ออกนี่จะเริ่มก่อก่อแล้วล่ะครับไอให้มันสัก ปลายปลายเดือนก่อน หาหาวิธีกู้อีกก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยทำทำต่อนะครับ อันนี้เราจะปูกระเบื้องเนี่ย <laughs> บางคนบอกว่าโอ๊ยทำไมมีแต่รอยหมาด้วย มีแต่รอยหมามีอะไรไม่เป็นไรครับมันจะได้จับกระเบื้องผมบอกให้คนงานทำเป็น ทำไม้กวาดกวาดให้มันติดอยู่เขาบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเราปูกระเบื้องหนาหน่อยหมายความว่าใส่ปูนเยอะหน่อย ก็จะได้จัดระดับด้วยเพราะระดับเราไม่ค่อยได้เต็มที่นะครับเราวางบล็อกแล้วก็ให้ เขาเท ให้มันพ้นบล็อกอันนั้น เดี๋ยววันหลัง พอได้ทำหน่อยก็ จะค่อยถ่ายความคืบหน้าให้ดูนะครับ ตัว อะไรก็ยังไม่ได้เก็บเลยนี่จะเผากระสอบปูนอยู่นะครับ เพิ่งเสร็จวันก่อนนี้สองวันแล้วนะครับขออนุญาตพักผ่อนเลย เราก็พักด้วยเพราะเราไม่มีเงินจ้างต่อนะเขาก็ให้เขาพักไปเดี๋ยวเราทำความสะอาดพวกนี้ ในในการทำสระน้ำตรงนี้นะครับสระว่ายน้ำนี้เราก็พลอยมี พอพลอยมี สิ่งพิเศษหนึ่งคือได้ได้ได้ฟรีนะ <laughs> คือคลองนะครับปกติคลองนี่ผมขุดกันกันเป็นเกือบปีนะได้นิดเดียวเนี่ยคนงานมาขุดเอาดินไปใส่สระว่ายน้ำนี่ดูลึกลงไปอาจจะลึกมากกว่าตัวเองอยากได้ด้วยซ้ำไปนะครับนี่ มันจะลึกเป็นเกือบเมตรแล้วนะ เราจะก่อกำแพงแค่ หกสิบเซนแค่นั้นนะครับเพราะว่า ก่อเยอะเราก็ไม่มีเงินนะ <laughs> คือหลังจากนั้นล้นเข้าเข้าข้างในมันจะได้ไป ไปไอ้ ทำให้ ต้นไม้ใบหญ้าในสวนเรานี่สวยนะครับนี่คือสระว่ายน้ำผู้ใหญ่นะยังไม่ได้ทำปีนี้ เว้นแต่กิจการดีก็อาจจะได้ทำในช่วงปลายปลายปีนะ คลองนี่ก็จะไปขุดพวกนี้แหละเอาไปกระจายลงในส่วนที่ลึก มันลึกมากๆตรงนี้เนี่ย มันลึกเป็นเมตรเลยนะ เราก็จะถมขึ้นให้มันอยู่ระดับใกล้เคียงกันให้น้ำ ไหลผ่านแล้วก็เด็กวิ่งเล่นได้ง่ายๆคลอง คลองน้ำนี่ส่วน ยางพาราของหลังบ้านนี่ดู เขากรีดเขาเดินลงมาไม่ได้เลยนะครับเดินแต่ข้างบน ก็พวกนี้เอาไว้ก่อน แม้แม้ใบไม้จะตกลงในคลองหน่อยก็อาจจะไม่เป็นไรนะ ถ้ามันเป็นนี่เราก็จะมุงสแลนข้างข้างบน เพื่อจะรับใบไม้เพื่อให้ตกข้างๆนะมันจะได้เย็นด้วย ส่วนเนินเกาะกลางแบบนี้นี่เราจะใช้เป็นที่พักของผู้ปกครองต่างๆนะครับพ่อแม่ที่พาเด็กมาเล่นสระสระว่ายน้ำเราก็จะตั้งแคร่ตั้งแคร่ให้ นั่งรอนอนรอผูก ผูก ไอ้ที่นอนนะตามต้นไม้ต่างๆนะ <laughs> เราจะทำแบบ สบายๆเลยนะ ให้ ให้มันเป็นความสุขของครอบครัววันมาพักผ่อนแถวนี้ โครงการนี้อีกหลายปีนะครับกว่าจะเสร็จเนี่ยสองสามปีอยู่ เพราะว่าเงินก็หาไปด้วย ก็หวังว่าเมื่อเสร็จแล้วนี่มันจะได้พบปะเพื่อนฝูง เยอะแยะไปนะครับ โอ้ตอนนี้น้ำมันแรงมากเลยเนี่ย นี่คือต้นกล้วยน้อยนะครับ แต่ภาษากลางเรียกอะไรไม่รู้นะ มันจะลูกเหลืองๆเล็กๆ เป็นมนๆกลมมนกลมกลมนะครับ เป็นเป็นแผงอู้น้ำผมแรงมากเลย ตอนนี้นี่สุดยอดเลย นี่สองต้นนะครับที่ปลูก อันนี้จะเป็นเครือนะครับ จะเป็นเครือ เรา จะทำโครงเหล็กขึ้นขึ้นขึ้นบนบนคลองครอบคลองนี้ แล้วตัวต้นกล้วยน้อยนี่ก็จะ ก็จะเป็นเถาวัลย์เต็มไปหมดข้างบน มันจะไม่ต้องมุงสแลนยากนะครับ มันจะเย็นแน่อนาคตนะครับ อาจจะใช้เวลาสองสามปี แต่ปีนี้นี่เขาโตไวมากเลยเนี่ย ปลูกมาสองปี ปีที่สามนี่โตไวมาก แต่ก็เล็กๆนะครับ ตัวนั้นนึกว่าจะตาย เกิดได้เฉยเลย แต่ตัวหนึ่งที่ปลูกคู่กันไว้ตรงนี้นี่ตายแล้ว อุ้ยน้ำแรงมากเลยครับ ดีมากเลยวันนี้ โอเคนะครับ วันนี้นี่เริ่มมีแสงแล้ว เราจะเปิดน้ำ ฝั่งนี้ประมาณนี้แหละ แล้วก็จะเลยไป ทำฝั่งตะวันออกนะครับ ซึ่งต้นไม้เราจัดระบบยังไม่ได้ต่อน้ำเราจะ อันนี้อีกทีหนึ่งก็ ก็ถือโอกาสลากัน ในช่วงนี้เลย มีความสุขทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ